สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมเหรียญเก่าๆที่อยู่ติดบ้านมาอีกสักเหรียญหนึ่งนะครับ ตามที่เหรียญเขียนบอกไว้นะครับ เป็นหลวงพ่อเอาะนะ เท่าที่ผมสืบค้นเนี่ยเป็นหลวงพ่อเอาะวัดม่วงสิงห์บุรีนะฮะ เท่าที่ค้นหาเบื้องต้นเนี่ยน่าจะอยู่ในราวๆปี 2508 ถึง 2512 อะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็นรุ่น 3 นะฮะ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่แถวๆนั้นมีข้อมูลอะไร เพิ่มเติมเนี่ย ก็บอกมาได้นะครับ อันนี้ผมเอาแค่เบื้องต้นก่อนนะครับ เหรียญนี้จริงๆผมก็ไม่ค่อยจะ มีข้อมูลเท่าไหร่นะครับผม เอาว่าเราตามเหรียญก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญเบื้องต้นก่อนนะครับ เนี่ยนะเห็นไหมฮะเขาจะเขียนว่า หลวงพ่อเอาะวัดม่วงนะครับ ก็เป็นเหรียญเสมานะครับ แกะพิมพ์ได้คมชัดลึกดีเหมือนกันนะครับเพื่อนเนี่ยนะฮะ ดวงตาเส้นต่างๆก็ เป็นการแกะบล็อกแบบแนวโบราณโบราณนะครับ ก็สวยดีนะฮะ เป็นเหรียญรูปเสมานะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยนะหูเจาะก็ ปิ้นดีนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ปิ้นเนื้อคมบาดเลยนะเนี่ยชัดเลยนะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นรูปยันนะฮะ ก็มีอักขระเลขยันต่างๆนะครับ เนี่ยฮะ รู้สึกมีความเป็นกากๆบนพื้นเหรียญด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ อาจจะเป็นการนำบล็อกเก่ามาปั๊มใหม่หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ มียันแบนๆตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะมีความเป็นกากๆนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นรมดำแล้วก็ผิวเปิดออกมาหน่อยนะครับ ความเป็นรมดำยังซ่อนอยู่ตามตัวฟอนต์ต่างๆในเห็นไหมฮะ ตามยันเนี่ยก็ยังมีความดำซ่อนอยู่นะฮะ เนี่ยนะฮะ เนื่องจากผมมีอยู่แค่เหรียญเดียวก็เลยยังไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มนะครับ เจอก็เอามาถ่ายเก็บไว้ก่อนนะครับ เอาไว้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันกับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยนะ น่าจะเป็นเหรียญที่สร้าง รูปแบบนี้ต่อเนื่องมาหลายรุ่นนะฮะ เท่าที่ผมดูเบื้องต้นเนี่ย นะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะคมชัดดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่แบบปั๊มออกมาได้สวยนะฮะ ส่วนเรื่องรุ่นหรืออะไรยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เหมือนว่ารุ่นแรกเนี่ยสร้างประมาณปี 2506 นะครับเพื่อนๆ แล้วก็น่าจะมีการสร้างต่อมาเรื่อยๆนะครับในรูปแบบคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเหรียญนี้เนี่ยไปตกอยู่ในประมาณรุ่นไหนนะครับ คิดว่าเบื้องต้นน่าจะเป็นสักประมาณรุ่น 3 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะในปี 2508 ถึง 2512 นะฮะ ก็ผ่านมา 50 กว่าปีแล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกนี่ก็ 60 ปีแล้วนะครับ ก็ดูลักษณะโลหะลักษณะบล็อกดูลักษณะการแกะนี่ก็ถือว่าโบราณนะฮะ ก็น่าจะ ไปถึงยุคนั้นเนี่ยน่าจะได้อยู่นะครับผม เพื่อนๆที่มีข้อมูลยังไงก็ ติชมบอกมาแล้วก็บอกข้อมูลเพิ่มได้นะครับผม นะฮะจะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับบางเหรียญเนี่ยเราก็หาข้อมูลยากนะครับเบื้องต้นแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่บางทีเราก็ไม่ทราบนะครับว่า ทางวัดสร้างเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ นี่นะฮะ แต่ผมว่าดูเป็นเหรียญที่ดูแบบโบราณแล้วก็เข้มขลังดีนะครับก็เลยมาถ่ายเก็บไว้แล้วก็เผื่อเพื่อนๆมาเจอแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มจะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับผม โอเคครับวันนี้สำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อเอาะนะครับ วัดม่วงนะครับสิงห์บุรีนะครับผม ก็คงประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ